ปีกุน นี่เป็น 12 ราศีนะครับ
ไปไหว้เขาไหว้คุณกบเขาไปไหว้แล้ว
12 ราศี
ไปเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นศาลานู่นทีเด็ก
นะครับ
ที่ตรงนั้นที่อะไรตรงนั้นน่ะเขามีเต่านี่
12 ราศี
ไม่ตรงนั้นคืออะไรอ่ะศาลอะไรนะศาลหลวงพ่ออ๋อ
อันนี้เป็น 12 ราศีครับแล้วก็เอ๊ะศาลาเก่าเพิ่นอยู่ไสน้อเนาะบรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับวัดหลวงปู่หมุนเนาะอันนี้หลวงพ่อเอี่ยบรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับวัดเพิ่นมีไก่ปอกไก่ปลานกเพียบเลย หลวงพ่อเอีย เทพเจ้าแห่งหน่อไม้ไผ่ตุง อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศนะครับ สำหรับท่านใดที่สิมาวัดหลวงปู่หมุนนะครับ วัดป่าหนองหล่มเนาะ วัดป่าหนองหล่มนะครับ จะได้อยู่วัฒนานครสระแก้ว แล้วก็สรีระของท่านก็จะอยู่ที่วัดบ้านจานนะครับ อยู่กันทรารมย์ศรีสะเกษเนาะ อันนี้เป็นเทวสถาน เทวสถานนะครับ น่าจะกำลัง อันนี้เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ มาเดี๋ยวผมจับให้ดู ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่เด้อ เจ้าแม่ขออนุญาตนะครับเด้อ วันนี้มาขอโชคขอลาภเด้อ สาธุเด้อ แต่ซื้อมา อธิษฐานเอา มื้อนี้เด้อแม่เด้อ 69 692 269 นะครับ โอเคเนาะ วันที่ 16 มีนานะครับ บ่ทันดอกว่า 962 หรือ 296 ก็ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่เสี่ยงโชค แต่ตอนนี้เวลาก็น่าจะบ่ทัน แต่สำหรับท่านใดที่เล่นในเน็ต เล่นในเพจก็น่าจะทันอยู่นะครับเนาะ อันนี้เป็นเทวสถาน เทวสถานนะครับ ข้างในจะบ่เข้าไปนะครับ เพราะว่าเพิ่นน่าจะยังไม่เสร็จครับ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนี่ยครับ กำลังทำอยู่ สวยมาก อากาศเย็นดีนะครับ นี่ครับ ยังกำลังสร้างยังไม่เสร็จนะ อันนี้ข้างในผมจะไม่เข้าไป อยู่ข้างนอก บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำแต่ผมหากุฏิท่านที่ท่านอยู่ตั้งแต่ จะเป็นกุฏิเล็กๆอะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหน กุฏิหลวงปู่นะครับ สวยมาก สวยจริงๆ บรรยากาศสวยมากเลย หากุฏิหน่อยเพิ่นอยู่ไสเนาะ ไม่มีป้ายบอกเนาะ ว่ากุฏิเก่าหลวงปู่อยู่ไหน ป๊าดต้นมะขาม อันนี้คือต้นมะขามเทศ ใหญ่มาก เอ้ยไม่ใช่ มะขามป้อม มะขามธรรมดาแหละ กุฏิหลวงปู่เพิ่นอยู่ไสครับ กุฏิเก่าเพิ่นไหมหลวงปู่หมุน
ตรงเสา
อ๋อข้างหน้านี่บ่ครับ อ๋อขอบคุณครับ ตรงเสาว่าซั่น เสาไสน้อเนาะ ถามยายถามแม่ก็ได้ แม่ครับ อันกุฏิเก่าเพิ่นอยู่ไสเนาะหลวงปู่
นี่เลาะวิหารไป
อ๋อเลาะทางในบ่ครับ
พุ่นพุ่นเลาะทาง
อ๋อ
หันมองไปทางนั้นเขียวๆย่างไปน่ะเลาะวิหารไปน่ะจ้ะ
อ๋อ
นี่ย่างหลังรถไป
ขอบคุณครับ
ไปทางเออ ไปทางนั้น ย่างไป
มาเบิ่งกุฏิเก่าเพิ่นนะครับ ร้านฝากบุญ อ๋อ นี่บ่เนี่ยครับ นี่เป็นกุฏิหลวงปู่หมุน อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้เป็นทางเข้า เข้าข้างใน เป็นกุฏิของหลวงปู่นะครับ อันนี้น่าจะปัจจุบันเนาะ อันนี้พระเณรเพิ่นอยู่ ผมคือสิเข้าไปได้เนาะ เพิ่นก็ยึดตันทางอยู่
มันก็ดังแล้วก็มันกิ้งเนี่ย ให้ลงนี่เลย เดี๋ยวเขาก็เปิดเอาเหรียญไป
นะครับ เข้าไปได้ โชคให้หมานเด้อปู่เด้อ อันนี้ใต้กุฏิปู่นะครับ ใต้กุฏิปู่ สาธุเด้อปู่เด้อ โชคหมานเด้อมื้อนี้เด้อ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วัดหลวงปู่หมุนเนาะ โอเค